ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำเดือนสิบ ปีฉลู ตรงกับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดปีมะแม เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดปีมะแมเดือนนี้ ถือว่ายังอยู่ในเขตแดนที่เป็นพันธมิตร ทั้งยังปรากฏหมู่ดาวมงคล เคลื่อนโคจรเข้ามาฉายส่อง เปล่งประกายเหนือเรือนราศี พลันปรากฏวิถีแห่งความเจริญรุ่งเรืองมาอาบทา สิ่งที่เป็นอุปสรรคติดขัดในการงาน รวมถึงธุรกิจการค้า จะมีคนเข้ามาส่งเสริม หรือหาทางช่วยเหลือให้คลี่คลาย ทำให้โดยภาพรวมสามารถพัฒนาการงานไปด้วยความราบรื่น เห็นเป็นตัวงาน ความสำเร็จที่ชัดเจนขึ้น สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือใช้ช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์นี้ ลงมือทำงานตามแผนที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง ตีเหล็กตอนไฟร้อน จะสามารถสร้างงาน สร้างเงินได้เป็นสองเท่าโชคลาภการเงินเดือนนี้จะพบรายรับอุดมสมบูรณ์ กระแสเงินสดรับจะไหลจากหลายทางตามสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงไว้ หากขยันมากจะยิ่งได้รับทรัพย์มาก ด้านการลงทุนจะพบช่องทางทำกำไรค่ะด้านการเจรจาติดต่อประสานงานจะมีความราบรื่น ธุรกิจการค้าจะพบยอดขายดี มีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือดวงครอบครัวเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี คุณจะมีโอกาสได้ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาจากแดนไกล ด้านความรักราบรื่นดี สำหรับคนที่มีคู่ครอง คนรัก ควรหมั่นไปพบปะเจอหน้ากันบ่อยๆ รับรองอีกฝ่ายจะเห็นใจ ยอมโอนอ่อนผ่อนตามคุณง่ายขึ้นด้านสุขภาพ ระยะนี้ยังต้องระวังภัยเลือดตกยางออก ระหว่างการสัญจรเดินทาง รวมถึงอุบัติเหตุจากเครื่องจักรหรือของมีคมก็ยังประมาทไม่ได้ค่ะสำหรับการเข้าหุ้น ร่วมทุน หรือลงทุนต่างๆ จะพบช่องทางใหม่ๆ สามารถเข้าลงทุนได้ จะให้ผลกำไรตอบแทนดีค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะแมในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สี่ วันที่แปด วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายน วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่เจ็ด และวันที่สิบเก้า พฤศจิกายน วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่สอง วันที่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบหก พฤศจิกายน วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสาม วันที่ยี่สิบสาม และวันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกายน การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ